กุหลาบแม่ปานกำลังบานค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม โรยแห้งแล้วก็มีนะคะ เพิ่งออกมาก็มี กำลังแตกยอดกำลังจะตูม เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่เหมือนกันค่ะ แตกยอดเต็มเลยค่ะ ตุมๆอยู่ก็มีนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เพียบเลยค่ะ กุหลาบของแม่ปาน ที่กำลังออกดอกนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ตูมอยู่ค่ะ ออกดอกบ่อยมากเลยค่ะ กุหลาบของแม่ปานนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ฤาษีผสมก็สวยๆค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ แก้วสารพัดเนื้อก็เหมือนกันเป็นพุ่มใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ภูฉลูค่ะ ฤาษีผสมนี้เขามีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ เต็มเลยค่ะ เนี่ยเขาออกดอกเราก็เด็ด เราไม่เอา เราเด็ดทิ้งเลยนะคะ ดอกเขา สวยมากเลย อโกลนิมามันมณีแดงนะคะ บอนสีก็งามมากเลยค่ะ เป็นพุ่มใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ แต่ละต้นสีไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาเป็นละออง เม็ดเม็ด ตามใบเขานะคะ หรือสีผสม เดี๋ยวเราไปแต่แม่ปานจะพาไปทำปุ๋ยสูตรบำรุงให้เขาแตกยอดแตกใบนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะมาใส่ปุ๋ยด้วยฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนี้ก็มีประโยชน์มากนะคะ แต่วันนี้แม่ปานไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แม่ปานทำไว้นานแล้วอยู่ใต้ลิงก์นะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ก็มีน้ำซาวข้าวประมาณหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ นมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะคะ เขย่าเขย่าปิดฝาไว้ในที่ร่มนะคะ เจ็ดวันก็เอามาใช้ได้ค่ะ แต่วันนี้แม่ปานจะ ใส่ขวดนี้เลยนะคะ แม่ปานทำไว้แล้วนานแล้วค่ะ เขาก็มีประโยชน์เยอะแยะนะคะ ทำให้แตกยอดแตกใบแตก ตาข้าง ทำใส่กับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับของเราใช้ได้หมดเลยค่ะ และแม่ปานจะมาใส่วันนี้กับน้ำสิบลิตรนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ายี่สิบลิตรก็สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แม่ปานจะใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คน นำไปรดเลยค่ะ รดเลย ได้สารพัดเนื้อคูชลูแล้วก็รดได้หมดทุกชนิดนะคะ ต้นไม้ของเรา ต้นกุหลาบของเราด้วยนะคะ รดเลย กำลังจะบาน ใกล้จะบานหมดดอกเขาแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมสวยมากเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ